ดอกไม้ ไม่ว่ากลิ่นหอมเย้ายวนแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหวไปได้ก็เพราะฉันมีเธอที่หอมกว่า เธอที่ทำให้ฉัน
สวัสดีครับดีเจนุ้ยเองครับ อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะฮะไม่ใช่มาเห็นหน้านุ้ยแล้วเปลี่ยนช่องหนีไม่ได้นะฮะคุณเมื่อสองวันก่อนเนี่ยพี่ยุ้ยเขาพูดถึงน้องกิฟออนลีนอยู่เลยชวนมาดูหนังซะหน่อยจะได้มาพูดคุยกันน้องเขามีผลเงืองผลงานอะไรบ้างนะฮะ
พี่นุ้ย
พี่อยู่นี่กิฟ ดีฮัลโหลเอาสวัสดี
สวัสดีค่ะ ขอโทษรอนานไหม
ไม่นาน
รีบมากแต่คนบนรถไฟฟ้าแน่นมากเลยค่ะ ข้างข้างๆมันเซลล์หนูไปแย่งกับเขามากคนเยอะมากถือไม่ไหวฝากเพื่อนกลับไปละ
ดูหนังเรื่องอะไรอ่ะ
อยากดูหลายเรื่องมากเลยอ่ะพี่หนังใหม่เข้าเยอะ รอไม่ได้ต้องดูเลยไม่อินเทรนด์
เมื่อกี้ พี่เพิ่งเพิ่งขึ้นไปดูมาคนแน่นมาก
อ้าว อย่าไปกลัวคนเยอะๆเนี่ยสนุก
กลัวหรือเปล่า
ไม่กลัว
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 ไม่กลัวก็ไปสิตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะ
ก็ตอนนี้กำลังมีละครเรื่องปิ่นอนงอยู่ค่ะ รับบทเป็นอสอางลายมาก
โอ้ย
หนูว่าเครียดมาก เล่นยาก ไม่ค่อยตรงกับชีวิตจริง มันเป็นแบบคุณหนูคุณหนูมากๆ จะวีดไว้ตลอดเวลา ก็ต้องไปหัดกรี๊ดหัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนในกองเนี่ยจะแบบอยู่กันค่อนข้างเยอะ ตอนแรกๆคือจะแบบเครียดค่ะ
ไม่ชิน
ใช่ ไม่ชิน
นี่นอกจากเล่นละครแล้วยังเป็นนางแบบด้วยนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นไทยซูเปอร์โมเดลได้ปีสองพันแปด
ฮะ ใช่
ค่ะ ก็เลยเริ่มเดินแบบ
เดินเก่งอะสิ
สู้พี่ไม่ได้
แล้วชอบอะไรไหนมากกว่ากันฮะ
ตอนนี้น่าชอบละครมากกว่า เพราะเดินแบบเนี่ยทำมาสักพักแล้วละครมันเป็นอะไรที่ใหม่มาก ชอบที่สังคมเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละครเดินแบบแล้วเป็นครูสอนศิลปะด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ พื้นฐานของการเริ่มต้นการเป็นดีไซเนอร์ค่ะ ต้องเริ่มวาดได้ก่อนค่ะที่เป็นหุ่นถูกต้องค่ะ
เพราะว่า
pose อย่างเงี้ยเลยค่ะ
แล้วทำมากี่ปีแล้วฮะ
ก็ตอนนี้จะเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ ลองไปลองมาแล้วคือเด็กติดเยอะมากค่ะพี่ มันก็เลยแบบสอนยาวอะค่ะ ดูหนังค่ะพี่ไปเลยค่ะ
ไปไปสิ
ไปเลยค่ะตอนนี้
ไปเลย ปกติพี่ขึ้นบันไดเลื่อนพี่ก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ขึ้นท่านี้
ใช่
เป็นธรรมชาติไม่ได้ทำ
เปลี่ยนท่า
ถ้าพูดถึงโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน หลายคนโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว เพราะโรคนี้น่าจะเกิดขึ้นเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ทราบไหมคะว่าสองโรคนี้เป็นโรคอันดับต้นๆที่คนไทยเป็นมากที่สุด และไม่ได้เป็นเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ เด็กๆก็เป็นได้ และที่สำคัญเป็นแล้วรักษาไม่หายขาด ต้องทานยาควบคุมอาการไปตลอดชีวิตอีกด้วยค่ะ แต่ได้ยินแบบนี้แล้วไม่ต้องตกใจกันนะคะ เพราะยุ้ยทราบมาจากกรมควบคุมโรคว่าทั้งสองโรคนี้สามารถป้องกันได้ค่ะ เพราะปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็มาจากการใช้ชีวิตประจำวันนี้เอง ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคนี้มักจะไม่ดูแลเรื่องอาหารการกิน ไม่ออกกำลังกาย ดังนั้นถ้าเรารู้จักควบคุมอาหาร เลือกทานที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็ห่างไกลจากโรคนี้แล้วล่ะค่ะ
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อมสูตรเย็นและยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อม บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม โรงพยาบาลรามคำแหง
นี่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 เพื่อนหนูบอกนี่สนุกมากเพิ่งเข้าคนต้องเยอะหนุก
กิฟกิฟ พี่ว่าพี่เริ่มกังวลแล้วอ่ะ
กังวลอะไรอะคะ
พี่เป็นห่วงกิฟมากเลยอ่ะกิจกรรมที่กิฟทำพี่ว่ากิฟเจอคนเยอะมากเลยนะกิฟรู้ไหมว่ามัน ว่าตายมันเสี่ยง
น่ากลัวพี่ เสียงอะไร
เสี่ยงต่อการเป็นโรคไง
โรคอะไรคะ
โรควัณโรคในกระดูก
วัณโรคกระดูกเหรอไม่เคยได้ยินเลยอะพี่นุ้ยมีด้วยเหรอคะ
เอาตรงๆป่ะ
เออกระซิบ
พี่ว่าต้องปรึกษาพี่ยุ้ยแล้วล่ะ
อ๋อ
เอางี้แล้วกันนะพี่ยุ้ยจ๋า ปะน้องกิฟไปพบคุณหมอหน่อยนะครับไปเลยกิฟ น่ากังวลจังเลยอ่ะเธอใช้ชีวิตน่ากลัวมากเลยอ่ะ
และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณหมอสงัดลิมปิวัชกีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมกระดูกและข้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอค่ะพูดถึงเรื่องวัณโรคกระดูกอะค่ะรู้จักแต่วัณโรคปอดมันเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
วัณโรคปอดจะแพร่เชื้อจากการไอเราได้รับเสมหะที่ไอออกมาและมีเชื้อเข้าปอดเราถ้ามันอยู่ที่ปอดก็เป็นวัณโรคปอดมันสามารถจะไปกระดูกได้ไปตามข้อได้ก็เป็นวัณโรคกระดูกได้ครับ
และเชื้อโรคเนี่ยมันจะไปเกาะเฉพาะกระดูกสันหลังอย่างเดียวเหรอคะ
มันไปทั่วเลยนะครับไปเข้าข้อสะโพกข้อเข่า
แล้วสาเหตุของโรคมันเกิดจากอะไรอะคะที่คนเยอะๆก็เป็นได้แล้วใช่ไหมคะ
ในที่คนเยอะๆเนี่ยเราไม่ทราบว่าใครเป็นวัณโรคอยู่หรือเปล่าเช่นถ้าเขาไอออกมาแล้วมีเชื้อวัณโรคแล้วเราสูดเข้าไปพอดีถ้าเราไม่แข็งแรงนะเราอาจจะติดเชื้อวัณโรคได้
ผู้ป่วยจะมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
เชื้อก่อตัวที่กระดูกสันหลังคนไข้จะมาด้วยเรื่องปวดหลังก่อนถ้ามีหนองเยอะขึ้นและไปกดไขสันหลังอันนี้อาจจะทำให้แขนขาอ่อนแรงแล้วแต่ว่าหนองจะไปกดที่ไหนถ้ากดที่ช่วงเอวเนี่ยก็ทำให้เป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่างได้
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าปวดแบบนี้คือมาจากปวดวัณโรค
กล้ามเนื้อหลังอักเสบจะหายในเวลาอันสั้นแต่ถ้าว่าเป็นไปนานๆนี่เราต้องนึกถึงโรคอื่นบ้างวัณโรคก็เป็นโรคหนึ่งที่เราควรจะนึกถึงด้วย
และคุณหมอมีวิธีการรักษาโรคนี้ยังไงบ้างคะ
เราต้องเอาเชื้อออกมาเช่นเจาะเอาหนองหรือเจาะชิ้นเนื้อเป็นตัวอย่างเพื่อพิสูจน์ให้แน่ว่าเป็นวัณโรคเมื่อทราบว่าเป็นวัณโรคแล้วก็โดยหลักแล้วก็รักษาด้วยยาแต่ถ้าว่ามีหนองไปกดไขสันหลังจนทำให้คนไข้มีอาการเส้นประสาทถูกกดเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่างอาจจะต้องมีการผ่าตัดเพื่อไปเอาหนองออก
หลังจะกลับมาใช้เหมือนปกติได้ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็กลับมาใช้เป็นปกติได้นะบางรายอาจจะมีหลังค่อมไปถ้าเกิดเป็นผิดรูปมาก
อย่างนี้หลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
เรื่องยานี่ต้องรับประทานตามกำหนดนะฮะอาจจะมีการใส่เสื้อเกราะที่หลังในรายที่เป็นกระดูกสันหลังจนกระทั่งกระดูกที่เราไปเพาะไว้มันติดดี
ใครมีโอกาสจะ จะเป็นโรคนี้ได้บ้างคะ
เป็นได้ทุกคนนะฮะคนที่จะเสียเปรียบหน่อยก็คือคนที่มีภูมิต้านทานไม่ดี
รักษาแล้วเนี่ยหายขาดเลยไหมคะ
รายที่หายไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนคนอื่นที่เริ่มต้นใหม่นะถ้าไปรับเชื้อมาใหม่
อืมแล้วเราควรจะดูแลตัวเองหรือว่าดูแลกันและกันยังไงบ้างคะ
ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีก็เป็นวิธีที่เราจะทำได้มากที่สุดแล้วล่ะครับคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นอยู่แล้วเนี่ยพยายามรักษาให้หายจะได้ไม่ไปติดคนอื่น
ทุกวันนี้ก็มีโรคแปลกๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คงจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆ
แล้วก็ขอบคุณพี่ยุ้ยด้วยค่ะ
ขอบคุณน้องกิฟเช่นกันค่ะ และยุ้ยก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาหาของอร่อยๆทานกันในช่วง Club Recommend ค่ะ